สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง บีเอ็มบ้านนาครับ ก็วันนี้เราจะมาทำอาหารนะครับ นี่ไข่ไก่ครับ
วันนี้จะทำอาหารใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกแล้วจ้า
คือเราจะเอาไข่ใหญ่มาสองฟองนะครับ คือถ้าเกินเนี้ยเราอาจจะกินไม่หมดนะครับ
เอาทำเลย เดี๋ยวเวลาขั้นตอนการทำไข่เจียวของ บี เอ็ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเสียอธิบายก่อน
ทำไปด้วยอธิบายไปด้วย
ไม่ใช่ดิ เราต้องอธิบาย ครับ อันนี้ก็คือ โต๊ะทำอาหารนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ของเรานะครับ เสร็จแล้วเรามาปอกไข่นะครับ การตีไข่นะครับ อุ้ย ตีไข่แรงไปนะครับ ตีไข่แรงไปก็ไม่ดีนะครับ เพราะ
เอากี่ฟองสองฟองไหมอีกฟองหนึ่ง
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อนตีก่อนตีก่อน นะครับ
วางไว้ตรงนี้ก็ได้หรอก เปลือกไข่
อีกฟองนึงนะครับ มันก็เลอะมืออยู่แล้ว
อะไรผสมบ้าง ซอสแม็กกี้ไหม
ใช่ครับซอสมิกกี้เลยครับ แต่ความจริงคือเอาซอสอะไรก็ได้นะครับ ซอสที่เราชอบอะครับ มันก็จะอร่อยไปเองครับ เสร็จแล้วใส่ซอสนะครับไม่ต้องเยอะนะครับซอส แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เสร็จแล้วใส่ผงชูรสนิดนึงครับไม่ต้องเอาเยอะมากหรอก แค่นี้ก็พอแล้วครับ มันก็ จบใช่แล้วครับ เสร็จแล้วให้ตีนะครับ ตีจนเข้มข้นเลย แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเด็กไม่ควรทำนะครับ
เตรียมเตา อ๋อเอาได้ได้เดี๋ยวไม่ควรทำนะเดี๋ยวก็ จุดเตาใช่ไหม
เด็ก คือเด็กไม่ควรทำนะครับเพราะว่า อันนี้ควร
อธิบายก่อนเพราะอะไรเด็กไม่ควรทำ
เพราะว่าแก๊สเนี่ยมันอาจจะอันตรายนะครับรอบนึงเคย มันมันระเบิดเลยอะครับ
น้ำมันพืชน้ำมันพืชก่อนน้ำมันพืชเท
ควรตอนแรกเขาต้องใส่น้ำมันพืชก่อนครับ
พืช เอาได้หรือยัง
ใส่แล้วครับ
เออ่
นี ไข่เป็นสีเหลืองเข้มเลย
ว้ายว้าย
อ้า บอกแล้วว่าอันตราย ครับ ใส่น้ำมันอีกใส่น้ำมันอีก
เกือบ งั้นอีกไหม
น้ำมันอีกน้ำมันอีก เอ้น้ำมันแห้งนะครับ เมื่อกี้มันแก๊สไปนิดนึงนะครับ
เอาอุบิเหตุนิดนึงเอามาเทเลย
ขออภัยนะครับ เดี๋ยวตีให้มันเข้มข้นก่อน
เอาอุปกรณ์ มาเทเลยลูกไอเบียร์เป็นคนเทมาเลย มา
คือการเทเราต้องเทใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวน้ำมันมันยังไม่เดือด
เดือดแล้ว เอ้
ครับ เทอย่างนี้เลยนะครับ มันจะติดกระทะนะแบบนั้นอ่ะ
ได้ไหม
ครับได้ครับ
อ๋อได้อยู่นะ สูตร บี เอ็มบ้านนานะครับไข่เจียว
อย่าทอดไว้อย่าทอดไม่นานนะครับไม่งั้นมันจะ
ไปทำ
แบบ ไม่รู้ครับ
<laughs> มันจะกินได้กินไหมลูก
แก๊สมันจะหมดนะครับเนี่ย
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว
ไม่หมดนะครับไม่หมดยังไม่หมด
ใช่ไหมหรอ
ครับ
รอดนะเราต้องรอดนะ เฮ้ย
นี่เลยนะครับ ไข่เจียวครับ สูตรไข่เจียวที่เราทำก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ
ว่า
ไม่แปลกเลยครับ
<laughs> จับไว้จับไว้
ครับ คือเด็กไม่ควรทำแบบนี้นะครับ เด็กเด็กแปดขวบทำได้อยู่นะครับแต่ที่นี้ก็ ไม่ควรทำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะครับมือมันเลย
ได้ครับเราต้องทำได้หรอ เบียมสำเร็จแล้ว อ่า นี่ก็ใส่จานปุ๊บ โอเค
ครับ
แล้วก็ปิดนี่
เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว
โอเคอ่ะโชว์
เหลืองเลยนะครับ
นี่
ความจริงถ้าเรามีซอสมะเขือเทศมันจะอร่อยกว่านี้ครับ เทราดเลยนะครับ
เอาปิดคลิป สวัสดีครับนี่ก็คือ
เดี๋ยว มาสิ
ห้านาทีแล้วพอแล้ว
คราวนี้นะครับ ขออธิบายแป๊บหนึ่ง สำหรับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็ นั่นแหละครับเรา เราไม่ควรทำเองนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเด็กไปทอดเนี่ยมันจะอันตรายนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
<laughs>